สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเอาเมนูง่ายๆนะคะสำหรับแฟนพาสต้านะคะ วันนี้เราจะทำพาสต้าเห็ดแชมปิญองนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็มีเห็ดแชมปิญองที่เราหั่นเป็นฝอยๆแล้วนะคะ มีเกลือ มีพริกไทยนะคะ แล้วก็จะมีครีมนะคะ วันนี้ใช้ครีมครีมข้นนะคะ แล้วก็จะมีมะนาวเหลือง แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น พริกโทษค่ะโทษทีค่ะกระเทียมเยอะๆ หั่นเป็นฝอยแล้วก็พาร์เมซอนชีสนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ พอนี้น้ำมันมะกอกเสร็จก็จะเป็นเพอร์ซิเลียเพื่อจะประดับนะคะ และหลังจากนั้นก็จะมีมัสตาร์ดนะคะของดีจองมัสตาร์ด ก็ <coughs> ขั้นตอนอที่จะทำตรงนี้เราวันนี้เราใช้พาสต้าที่เป็น เฟตูชิน่านะชิเน่นะคะเป็นเป็นเป็นพาสต้าสดนะคะที่เราได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้ใช้สองแพ็คค่ะเพราะว่าเราทานกันสามคนปกติสองคือแพ็คหนึ่งนี่สองร้อยห้าสิบที่ทานได้สอง สองคนนะคะวันนี้เราสามคนก็เลยทำมาเยอะหน่อยนึง ขั้นตอนก็ง่ายๆค่ะก็คือทำซอสก่อนนะคะก็คือตั้งกระทะให้ร้อน พอกระทะร้อนเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปแล้วหลังจากนั้นก็จะใส่เนยนะคะคือทั้งสองอย่างผสมกัน เอ่อทำคือให้เนยนี่ละลายแล้วก็ให้น้ำมันร้อนหลังจากนั้นเราก็จะใส่เอ่อ เอ่อกระเทียมนะคะกระเทียมหั่นหั่นเป็นฝอยๆที่หั่นเป็นสไลด์ที่เราเราเราหั่นไว้แล้วก็นำกระเทียมนี้ไปผัดให้เหลืองหลังจากนั้นก็จะใส่เห็ดแชมปิญองนะคะเห็ดแชมปิญองนี่มีสองอย่างนะคะก็คืออย่างที่สีขาวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นรุ่นที่เป็นสีน้ำตาลวันนี้วันนี้ใช้สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะใส่หลังจากเห็ดแชมปิญองนี่ คือผัดไปสักระยะหนึ่งก็จะใส่ เนยโทษทีค่ะใช้ ครีมนะคะวันนี้ครีม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่างอย่าง เขาเรียกว่ายังไงอ่ะก็คืออย่างมันเลยค่ะก็คือเราไม่เราไม่ได้ลดคือถ้าใครใครลดความอ้วนก็ใช้ใช้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าหรือว่าเป็น low fat นะคะแล้วก็จะใส่เอ่อ มะโทษทีค่ะมะนาวเหลืองนะคะมะนาวเหลืองสามารถใส่ใส่ได้ทั้งน้ำน้ำมะนาวใช้ที่เราใช้อยู่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะและหลังจากนั้นจะใช้เปลือกขูดเปลือกลงไปด้วยก็ได้ด้วยก็ได้นะคะเกลือนี่ใส่มากหน่อยนึงเพราะว่าพาสต้าเป็นพาสต้าสดเราจะไม่ใส่เกลือนะคะตอนเราต้มแล้วก็จะใส่เอ่อ เอ่อพริกไทยพริกไทยดำนะคะหลังจากนั้นเราก็จะผัดเครื่องให้ให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ถ้าเผื่อพี่ๆน้องๆชาวไทยที่ทำนะคะคนไทยที่ทำอาจจะใส่คนอร์นะคะคนอร์รสไก่ลงไปได้นะคะเพื่อเพื่อเพิ่มเพิ่มรสชาติ <coughs> ทีนี้พอซอสนะคะเริ่มเดือดเราก็จะใส่เอ่อ มัสตาร์ดลงไปนะคะใส่มัสตาร์ดเสร็จแล้วก็พอน้ำเดือดนะคะอันนี้คือขั้นตอนการทำพาสต้าก็ง่ายนิดเดียวค่ะให้น้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็จะใส่พาสต้าลงไปใช้เวลาต้มประมาณสามนาทีหลังจากนั้นพอพอต้มเสร็จสามนาทีนะคะก็จะได้พาสต้าที่เป็นลักษณะเป็น al dente นะคะก็คือจะไม่สุกเลยหลังจากนั้นก็นำพาสต้านี้ลงมาผัดรวมกันกับซอสที่เรามีอยู่นะคะอันนี้ก็คือหน้าตาที่เราได้พาสต้าวันนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนพาสต้าแล้วก็แฟน เห็ดนะคะ คือถ้าเราไม่อยากจะใส่เนื้อ วันนี้ก็คือนี่ค่ะคืออาหารเย็นของเราวันนี้ และยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม แล้วก็ยังไงไว้เจอกันค่ะ